พออายุเข้าเลขสี่ รู้สึกต้องดูแลตัวเองมากขึ้น ไม่อยากรู้สึกแก่และไม่อยากดูแก่ การดูแลจากภายนอก ออกกำลังกาย ฉีดหน้า หรือเลเซอร์ ก็ยังคงทำอยู่นะคะ แต่ฉันคิดว่ามันต้องเริ่มที่ข้างใน ภายนอกจะสวยยังไง แต่ถ้าข้างในไม่แข็งแรง สุดท้ายก็อาจป่วยได้ หมอจิมมี่แนะนำให้ตรวจฮอร์โมนค่ะ ยิ่งถ้ามีลูกหรืออายุเข้าเลขสี่ สมดุลของฮอร์โมนจะเปลี่ยนไป อาจทำให้น้ำหนักตัวขึ้นง่าย ภาวะอารมณ์ไม่เหมือนเดิม เลยต้องรีบตรวจเลยค่ะ ต่อด้วยการทำไฮโดรโคลอน การส่วนล้างลำไส้ เพราะฉันเป็นคนที่ท้องอืดบ่อยมาก และติดกินพวกตัวช่วยเพื่อช่วยถ่ายตลอด คุณหมอบอกว่าสุขภาพของลำไส้สำคัญมากๆ และหากลำไส้แข็งแรงและสะอาด จะช่วยชะลอวัยได้เยอะเลยค่ะ อยาก Beauty from within ค่ะ